สำหรับหมู่ภิกษุสงฆ์เฮา เอ่อบ่มีหยังสิใหญ่เกินพระวินัยดอกนะพระวินัยเป็นใหญ่ เฮาเอาวินัยนั่นแหละเป็นใหญ่สูงสุดแล้วนั่นแหละวิธี อ่าปฏิบัติทางกาย สิเยื่องกายสิทำเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่เอาพระวินัยล่ะมาเป็นมาเป็น เป็นพระพุทธเจ้าเฮาเป็นศาสดาอยู่แล้วพระวินัย สิเว้ากับพระวินัยล่ะพาเว้า กระทำ ดื่มกิน พูดเขียนหยังก็แล้วแต่พระวินัยล่ะพาเฮ็ด บ่ต้องไปคิดเฮ็ดเองเฮ็ดเอาเฮ็ดเฮ็ดนำเพิ่นโลดง่ายดี ส่วนการปฏิบัติเฮา เฮาก็ลัดสั้นเอาโลด <coughs> ถ้าผู้ใดเข้าถึงคำว่าจิตหนึ่ง อ่าจิตหนึ่ง เออ ฝึกเบื้องต้นแต่ว่ามีผลสูงสุดฮอดพระนิพพาน เออบ่ต้องไปหาอย่างอื่นอีกดอก เอาแค่ว่าคำว่าจิตหนึ่งความคิดนี่ ประคองอยู่ในลมหายใจเข้าออกนี่เอิ้นว่าจิตหนึ่ง เออเอกคตาจิตเป็น ความคิดเป็นหนึ่งเอกะแปลว่าหนึ่งจิตคือความคิดคิดอยู่ในอันเดียว เอกคตาลมบัดนี้เอาความรู้สึก จับไว้ที่อุณาโลมพอ จึงบอกว่าเอกคตาจิตเอกคตาลมที่ว่าจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่มัก ถึงว่าจะเป็นการฝึกเบื้องต้น เออแค่นี้มันก็ถึงที่สุดแล้วเด้ อย่าไปคิดอีหยังมาก เออ แค่นี้มันถึงที่สุดแล้วเด้อ ในขณะใดที่เรามีจิตหนึ่ง ที่เพ่งอยู่ตั้งอยู่ เออสิเอิ้นว่าวิหารธรรมกับแม่นเลื่อนแห่งใจกับแม่น อยู่แค่นี้ถึงที่สุดได้ บ่ต้องไปคิดเอาให้เฮ็ดเอา <coughs> ฟัง อ่านคิดเอา ฟังอ่านแล้วเอาไปคิดมีผลต่างกันอยู่เด้อ เอาไปคิดนะครับว่า คิดพิจารณาในเจ้าของ แต่คนที่ฟังอ่านแล้วคิดเอาอุ้ยบ่แม่นดอก หรือว่าโอ้แม่นโอ้เป็นไปได้แต่ว่าบ่เคยเฮ็ด จักบ่ มันสิไปมันสิเข้าถึงได้จังไดแต่ฟังอ่านแล้วคิด แล้วลงมือทำเนี่ย ฟังแล้วคิดเอา กับฟังแล้วเอาไปคิดเด้อ เอาไปคิดว่าเออมันก็เป็นวิธีที่ง่ายๆนี่นะ เออมันก็แม่นความเพิ่นหรือบ่แม่นความเพิ่นก็แล้วแต่ ถ้าว่ามันแม่นล่ะเออเป็นวิธีที่ง่ายเฮ็ดได้ง่ายก็เฮ็ดเอา เออเฮ็ดเอาได้มันจังได้ คิดเอามันบ่ได้เด้ และเฮาบ่ต้องไปอิหยังมันมากดอก วิธี เฮ็ดให้เข้าถึง จิตหนึ่งวิธีเฮ็ดให้เข้าถึงระหว่างกลางใจถึงความปล่อยวางได้เด้อ จิตหนึ่งที่เพ่งอยู่เป็นอารมณ์เดียวที่พวกเฮาพากันฝึกอยู่เดี๋ยวนี้แหละ เออบ่ต้องไปคิดหาวิธีอื่นๆอีกดอก เอาอันเดียวนี่แหละนี่แหละคืออานาปานสติก็ดี นี่แหละคือสติปัฏฐานก็ดี นี่แหละคือโพชฌงค์เจ็ดก็ดี โพชฌงค์เจ็ดเป็นวิธีทำ เออแล้วก็ทำตามสติปัฏฐานสี่แน่มันรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว เฮาเลือกเฟ้นธรรมดีแล้ว พยายามหาวิธีหาเครื่องอยู่ หาวิหารธรรม หาเรื่องแห่งใจเรียกว่าธรรมวิจยะสติเฮาเลือกจากบ่สติโพชฌังโคสติสังขาโตนะหาเบิ่ง เออคิดคิดพิจารณาหาเบิ่งขออัดขอทำ เออ โพชฌังโคสติสังขาโตสังขารอันใดมันสิปรุงแต่งไปในทางที่ดีเลยเอิ้นว่าคิดหาซะก่อน เลือกเฟ้นให้ดีแล้วอ๋อ เพิ่นว่ากายในกายเนาะเพิ่นเอาหยังเป็นเครื่องหมายของว่ากายในกายเอาลมหายใจเนี่ย เพิ่นบอกให้ประคองจิตก็ต้องเอาความคิดประคองอยู่ในความรู้สึกอันเป็นลมเข้าและลมออกนะ เออธรรมวิจยะเลือกแล้วประคองแล้วกระทำแล้วปฏิบัติแล้ว ปัสสัทธินะปีติปีติย่อมเกิดขึ้นแต่เฮาใส่เทคนิคพิเศษ ในอานาปานสติ คือเอาอาการปีติมาไว้อยู่ระหว่างกลางหน้าผาก เออแม้มันสิขึ้นหัวมั่ง บานไปเต็มหน้าเต็มตามั่งก็สร้างความรู้สึกนั้นมีคือให้มีคือหมดไตก็สร้าง เออให้ให้มีความรู้สึกนี่นี่เอิ้นว่า เอกคตารมณ์ อารมณ์เดียวอารมณ์นี่เป็นอารมณ์เบกอุเบกขาอยู่ดิ เป็นอุเบกขา <coughs> ปัสสัทธินั่นเห็นบ่ล่ะปัสสัทธิเด้แปลว่าสงบเย็น เออสงบเย็นนี่ต้องบ่มีความกังวลเด้ บ่มีนิวรณ์ภาษาบาลีว่านิวรณ์นิวรณา ความห่วงความกังวลความสงสัยนิวรณ์นั่นน่ะ เออบ่ต้องไล่ไปทั้งเบิดก็ได้หรอกบ่ต้องกังวลบ่ต้องสงสัยบ่ต้องห่วงบ่ต้องใดๆทั้งสิ้นเลย เออมันสิรวมอยู่ในลมนี่รวมอยู่ในจุดอุณาโลมนี่เอาอยู่แค่นี้ ปัสสัทธิล่ะ ถ้ามันปัสสัทธิแล้วมันมีห่วงนั่นห่วงนี่คิด มันบ่คิดไปถึงสิ่งอื่นอีกและเอิ้นว่าสมาธิ จิตตั้งมั่น มันก็มั่นคงเนาะเออ ผลของจิตตั้งมั่นก็เลยเป็นอุเบกขานั่นเป็นอุเบกขาเราเด้พวกเจ้าเอ๋ย เออแต่ว่าบัดนี้ เฮาก็เฮ็ดของเฮาไปเรื่อยๆแม้ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งสิเกิดขึ้น จากการได้ยินก็สร้างบัดนี้แต่เฮาเป็นผู้มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่นะ แม้สิยินเสียงหยังเฮาก็คงยินอยู่เสียงนกฮ้องเสียงหมากัดกันเสียงเพลง เสียงอึกกระทึกครึกโครมใดๆก็สร้าง คำว่าจิตหนึ่งนี่แสดงว่ามันบ่ตกมันบ่ไปดึงเขามาคิดจากสิ่งที่ได้ยิน เออจากสิ่งที่เห็นบ่ว่าภายนอกนี่คือเฮาเฮ็ดอยู่นี่ เอออันนี้บ่ได้หมายเอาว่าสิหลับตาหรือมืนตาก็แล้วแต่ ทั้งหลับตาและลืมตานี่นะ บ่แม่นว่า สิเอานั่งหลับตาอย่างเดียวเด้อแต่ละคนเด้ อย่างไปก็ตาม เดินไปก็ช่างจักบ่ล่ะ นั่งอยู่ก็เฉยจักบ่ล่ะเดินไปนั่งอยู่หลับตาหรือลืมตาก็แล้วแต่ นะ ยืนเดินนั่งหรือนอนอยู่ก็ตามบัดนี้ ยืนอยู่ก็สร้าง บอก แม้นว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นระหว่างท่ามกลางที่เฮาอยู่ในคำว่าลมหายใจนี่กับอุณาโลมนี่ เสียงนกฮ้องเสียงเพลงหรือได้กลิ่นเขา เผาขยะ กลิ่นเหม็นก็รู้อยู่ว่าเหม็น บอกรู้อยู่ว่าเหม็น เสียงหมากัดกันก็รู้ว่าหมากัดกันนี่นะ เสียงเขาด่ากันก็รู้ว่าเขาด่ากันนี่นะ เออมันบ่คิดออกมันประคองไว้อยู่กับลมหายใจอยู่กับอุณาโลมพอ เออคำว่าสักแต่ว่าเฮาสิเข้าใจว่าอ๋อคำว่าสักแต่ว่าหรือว่าแค่ได้ยินแค่ได้กลิ่นแค่ได้เห็น เออ มันก็เป็นแบบนี้นี่เองคือเฮาบ่ออกไปคิด พวกพวกที่ออกไปคิดบัดนี้สมมุติว่าเขากำลังเผาขยะอยู่มันเผาหยังมาขิวแท้เหม็นแท้นี่ออกไปคิดแล้วบ่เป็นจิตหนึ่ง บ่เป็นอารมณ์หนึ่งเด้นี่ บ่ได้เป็นอุเบกขาเด้เด้นี่ จักบ่ล่ะบ่แม่นแล้วอุเบกขาบ่เป็น นั่นแหละจังว่าเผาหยัง เหม็นแท้นี่อารมณ์ไปเกิดแล้วเห็นบ่เกิดอารมณ์แล้วบ่พอใจแล้วมันเหม็น นี่แหละจังว่าเหม็นก็รู้อยู่เหม็นแบบใดแบบใดก็รู้อยู่ เออแบบนั้น เลื่อนว่าเป็นผู้มีจิตถึงที่เพ่งเพ่งอยู่เฮ็ดอยู่แค่นี้ก็ถึงที่สุดคือพระนิพพานได้แล้วบ่ต้องมีหยังมาก เออบ่แม่นว่า เอ่อสิไปนั่งหลับตาอยู่ตลอดจังซั่นเด้อหลับตาก็เป็นส่วนหนึ่ง นะ เป็นส่วนหนึ่งในการฝึกหัดซื่อๆดอกบางที่เพิ่นก็ใช้แต่ละบุคคลบุคคล เออถ้าหลับตาลงมันสงบดีมันบ่เห็นนั่นบ่เห็นนี่มันบ่คิดไว้เออก็เอาหลับตาเออถ้ามันหลับตาแล้วความคิดมันลายล้อมขึ้นมาเกิดขึ้นบักหลายๆก็มื่นตาตัว เออเดินจงกรมนี่เดินทำสมาธินี่ บ่แม่นเดินจงกรมโดยบ่มีความหมายของคำว่าจงกรมจงกรมเด้ เป็นสนามฝึกลมหายใจการเดินจงกรมนะ สนามฝึกลมหายใจเพื่อให้จิตตั้งมั่นในความสงบเออให้มันเข้าถึงอุเบกขาคือเก่านั่นแหละ ถ้าจิตตั้งมั่นในความสงบแล้วคำว่าอุเบกขาเป็นผลของมันแล้ว เออ สติธรรมวิจยะ หรือสติกับธรรมวิจยะก็เป็นหนึ่งเดียวกันนั่นแหละเลือกเลือกเฟ้นธรรมอันเป็นความเกิดอันเป็นความดับยังก็ว่าไป เออแล้วก็ประคองจิตเนี่ยวิริยะได้บัดนี้ รู้ลมหายใจเข้าออกนั่นปัสสัทธิไอ้ปีติเกิดขึ้นนี่อันเกิดจากปัสสัทธิคือเก่าน่ะที่จริงมันกันเดียวกันร่วมในกันเด้เออ เฮาสิไล่หน้าไล่หลังก็ได้ทั้งนั้นหมายถึงซื่อมัน มันเป็นอันเดียวกันอยู่แล้วพรึบขึ้นพร้อมกันโลดนะ เฮ็ดอยู่แค่นี้บ่ต้องมีหยังมากยืนเดินนั่งนอน ได้ทั้งเบิดทำการทำงาน เออ ได้ทั้งเบิด นิมิตนอกคือเฮาเห็นคำว่านอกคือคือเฮาเห็น เออหมากัดกันนั่นแหละคือเฮาได้ยินเสียงหมากัดกันนั่นแหละเอิ้นนิมิตนอกอันเกิดจาก เอออันนี้มันมีวัตถุสิ่งของที่ให้ให้เห็นอยู่ เออ มันมีวัตถุให้เห็น เออรถแล่นไปจังซี่เฮาก็เห็น นกบินเฮาก็เห็น นกบินมาจับกกไม้ฮ้องแวกแวกขึ้นเฮาก็เห็น แล้วเอิ้นว่านิมิตนอกเฮาก็บ่นำเขามาคิดแต่บ่ล่ะมันก็เห็นซื่อๆบ่นำเขามาคิดถ้านำเขามาคิดเมื่อไหร่ เออนั่นแหละ มันบ่เป็นเอกัคคตาจิตเอกัคคตารมณ์แล้วเด้อ ที่นี่นิมิตในเป็นจังได เออเสียงอันหา สาเหตุเกิดบ่ได้ เกิดนิมิตใน เออเสียงอันเกิดหาสาเหตุของความเกิดแห่งเสียงบ่ได้ เอออย่างเช่นเฮานั่งอยู่ นั่งอยู่หรือยืนอยู่ก็แล้วแต่ทั้งหลับตาและมืนตานั่นแหละ เสียงฮือฮือขึ้นมาจังซี่ก็บ่จำเป็นต้องไป ค้นหาเจ้าของเสียง เออ ถ้าเฮาออกไปค้นหาเจ้าของเสียงยามใด เออมันบ่เป็นเอกัคคตาจิตเอกัคคตารมณ์แล้วจิตบ่เป็นหนึ่งเข้าใจบ่ล่ะ บ่เป็นหนึ่งมันออกไปแล้วนั่น แล้วเพิ่นให้ละสิ่งเหล่านี้ เออรู้ทันปั๊บน่ะมันก็หยุดของมันเองละ ละคือบ่นำเขามาคิดไหม นี่เอิ้นว่าละเด้ บ่นำเขามาคิดไปหาเจ้าของเสียงเสียงนี่เกิดขึ้นจากหยังเสียงหยัง เออ เนี่ยยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเสียง สิเสียงสิเป็นเสียงสวดมนต์มาจาก ข้างเทิงฟ้าก็สร้าง เสียงสวดมนต์มาจากภูเขาไกลๆก็ตาม อืม นั่นแหละพวกนักปฏิบัติทั้งหลายเพิ่นรู้ดีแนวจังซี่ เออเพิ่นรู้ ว่าผู้ที่เพิ่นผ่านมาแล้วเพิ่นสิรู้แนวจังซี่ แล้วเพิ่นก็นำมาอธิบายให้ฟังว่าบ่ควรสินำมาคิดจังซี่ ตอนนั้นก็ยังคิดอยู่นั่นล่ะเป็นธรรมดาเฮาเห็นไหมรู้ไหมเออเฮาก็เป็นอยู่ เสียงตีฆ้องมุงมุงเสียงม่วนเสียงตีระฆังเสียงตีโป่งเสียงตีขอล้อ ตีไม้น่ะขอล้อน่ะ ตีเนี่ย บัดนี้มันอยากรู้จักว่ามันหนังย่างนำไปล่ะ คิดว่ามันอยู่ใกล้ๆก็ย่างไปย่างไปหา แต่ว่าก็บ่ถึงบ่เห็นเสียงมันก็ยับออกไปเรื่อยยับออกไปเรื่อย นี่แหละประสบการณ์มันมีมาแล้ว เออมันบ่ทันความคิดความสงสัยเห็นบ่มันสงสัยว่านั่นคือหยัง เออนั่นแหละถึงต้องประคอง เอ่อคือว่าเฮาต้องอาศัยครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นมีประสบการณ์นำแน่เพิ่นแนะให้ เพิ่นก็เป็นมาก่อน เออคือเฮาก็เป็นมานั่นแหละเลยอยากให้รู้จักแต่ละคนว่าคำว่าจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ในอารมณ์เดียวนั้นมันถึงที่สุดแล้วเด้นั่น บัดนี้มันมันบ่แม่นแต่เสียงมันเป็นภาพพร้อม ทั้งภาพทั้งเสียงเว้ากันเด้คือเขานั่ง มีคนอยู่สามคนหรือสี่คนนี่แหละจุไฟเป็นไฟลุกถ้าเหลียวเบิ่งไปนี่คืออยู่ประมาณแค่ร้อยเมตรนี่แหละ จุไฟจั่วจั่วไฟก็แตกพากพากขึ้นก็เว้ากันทั้งเว้าบ่ได้ซับได้เว้าบ่ได้ความหมายดอก ยินอยู่ว่าเขาเว้ากันพุ่มพำพุ่มพำเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่เกิดความอุ่นอุ่นใจว่ามีคนอยู่ไกลเบิ่งดูนะ เนี่ยเฮียมันไปออกไปเกิดกับเขาเลยเห็นบ่นี่แหละภพภพเกิดแบบนั้น ย่างไปหาเขาได้มันดีใจ มันเศร้าย่านเพราะว่ามันไปอาศัยผู้อื่นย่างไปหาเขา แต่ว่ากองไฟนั่นคอยเลื่อนออกเลื่อนออกย่างไปเท่าใดก็บ่ฮอดเลื่อนไปเลื่อนเอาไปมาเลื่อนไปอยู่ไกลๆเป็นห้าร้อยเมตรมันก็ได้ อ้าวเนี่ยแหละจังหวะหลายๆอย่าง บัดนี้เฮาสำรวมเข้ามาในลมหายใจเฮานี่ในความรู้สึกคืออาการ นิ่มนวลกลางหน้าผากที่เอิ้นว่าอุณาโลมอุณาโลมเนี่ยเฮามาอยู่แค่นี้เฮาบ่คิดออก เออ มันก็เริ่มรู้ไปของมันเองบัดเริ่มรู้อ๋อมันเป็นแบบนี้อ๋อมันเป็นแบบนี้ ก็ได้จากคำแนะนำของครูบาอาจารย์นั่นแหละ จากไผละครูบาอาจารย์หาลางเทื่อก็บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นหั้นนะเออเพิ่นก็เพิ่นก็อยู่ในป่านั่นแหละ ไปเห็น เออเพิ่นทั้งเว้าขึ้นมาเอาเองจังซี่ก็มีหั้นนะ คือเพิ่นเว้าเรื่องประสบการณ์เพิ่นให้ฟังเฮาก็น้อมเข้ามาเฮ็ดเอาจ้ะ เออผม คือเพิ่นเพิ่นบ่ว่าเพิ่นเห็นเฮาฮู้เฮาเด้ เพิ่นว่าโอ้ยย่างนำไฟไปจังซั่นย่างนำจังซี่ตั้งแต่เป็นคือเรื่องเฮาเป็นนี่นะจังซี่นะ นั่นแหละเลยนำประสบการณ์นี้มาเว้าให้ฟัง บ่ได้ให้เชื่อดอกแต่เชื่อแล้วพวกเจ้าจะเอาไปเถียงกัน ฟังดีๆเด้ เออ ถ้าผู้ใดเชื่อมันจะเอาไปเถียงกันอาจารย์บา เนี่ย ถ้าเจ้าของเป็นเองนี่มันบ่เถียงเข้าใจว่าล่ะเออ อาจารย์ว่าองค์นั้นคือว่านั่นนั่นองค์นี้คือว่านั่นนี่เพราะว่าไปเอาความเชื่อจากผู้อื่น ต้องรู้เห็นด้วยตนเอง เออรู้เห็นด้วยตนเองแหละมันจังสิเข้าใจได้เข้าถึงได้ จังว่า ให้ฟังดีๆจับจุดให้มันได้ จิตหนึ่งที่เพ่งอยู่เป็นอารมณ์เดียวนี่ลมหายใจนี่อุณาโลมนี่ หลับตามืนตายืนก็สร้างย่างไปก็ตามนั่งอยู่ก็ตามทั้งมืนตาและหลับตานั่งนั่งท่าใดก็นั่ง ได้ทั้งนั้น นอนอยู่ก็สร้างนอนหงายนอนตะแคงได้ทั้งเบิดนั่นแหละ เออเป็นทั้งสั้นอยู่ไสก็สร้าง มันจะเห็นภาพอันหา อันหาวัตถุสิ่งของกำเนิดภาพบ่ได้ก็สร้างอย่านำเข้ามาคิด อย่านำมาคิด มาเฮาหลายหลายเยอะแยะกว่าสิผ่านเรานี่ได้โธ่มันหลายปีอยู่เด้บ่ได้น้อยเด้ เออตะกี้มันฮอดแสวงสาให้แสวงหาเพื่อให้เห็นเพื่อให้เป็นซะด้วยซ้ำไปเด้ เออตะกี้ เพื่อให้เห็นเพื่อให้เป็น ฝึกเพื่อให้เห็น หลงอยู่ในองค์กสิณพอแห้งแล้วฝึกเพื่อให้เห็นฝึกเพื่อให้เป็นนะมันไม่ธรรมดาเด้ตัณหามันล่อเอาความอยากเจ้าของ คือเกิดจากการได้ยินได้ฟังได้อ่านได้ศึกษามาเพิ่นว่าเห็นนั่นเป็นนี่จังซั่นจังซี่นะเกิดความอยากได้อยากเห็นอยากเป็นมาธรรมดาเด้ เฮ็ดหลายอย่างเฮ็ดมาเบิดทุกแบบเลย ฝึกมาเบิดทุกแบบ เออเขาเจ้า สอนแสดงธรรมมาแนวใดก็สร้าง เออฟังไว้ แต่ว่าบ่เชื่อจากบ่ ถ้าว่าบ่เชื่อคือบ่ไปคือไปฝึกเอา มันมีเนื้อในกว่านั้นเด้แต่ว่าบ่เชื่อคือไปฝึกไปพิสูจน์เข้าใจบ่ล่ะ กูบ่เชื่อดอกว่ามันสิเป็นไปได้แต่ว่าหังไปจักว่าล่ะ นี่ละห้าสิบ ห้าสิบเข้าใจบ่เออ เอาลองเฮ็ดเบิ่งเว้ยนี่ ลองพิสูจน์เบิ่งนั่นน่ะก็ไป นั่นแหละจังซั่น บ่ได้ท่านดอกหลวงปู่เสง แต่ท่านหลวงปู่พุธอยู่ พุทโธทีปังกโลโลกะทีปังอากาสะกาสิยังวิโสทะยินี่เปิดโลก เออตั้งแต่มันเป็นกุศโลบายร่วมจิตให้เฮาจิตเป็นจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ในคำบริกรรมซื่อๆเด้ เออมันเปิดจริงๆมันเปิดบ่ได้ดอก เออเฮาก็ไปทดลองเฮาก็เข้าใจว่าเปิดได้เด้แต่กี้เปิดโลกว่ะ แหละไปลองเบิ่งเฮ็ดว่าไปว่ามาเอามันเป็นวิธีร่วมจิตแต่ว่าหลักเป็นปีพุ่นเด้บ่แม่นง่ายๆเด้ บ่แม่นเฮ็ดคราวเดียวแล้วสิสรุปเอาเด้ทดสอบทดลองเจ้าของเองอยู่ปีสองปีอยู่เด้แนวมื้อนี้ เออ นั่นแหละ ได้นำนั่นแหละ วิธีแนวทางหลวงปู่พุธ มาเฮ็ดลองเบิ่ง เออบาดบริกรรมกับว่านามพัทธะอยู่แน่แน่ก็ไปตรงกันกับปู่ฤาษีบัดนี้ เออไปตรงกันกับปู่โตะอีกเด้บัดนี้นะ เออนั่นว่าเฮ็ดเบิดซุแนวเฮ็ดเพื่อหยังอยากเห็นเข้าใจบ่ล่ะ อยากเห็นเนี่ยเห็นบ่ความอยากมันขวางมันบ่ได้รู้โตได้ตอนนั้นมันหลง ก็เห็นได้อีหลีก็เป็นไปแบบนั้นอีหลีนะ แต่ว่าบ่อาจสามารถละอารมณ์ได้นี่เป็นเรื่องของส่วนตัวดอกของผู้อื่นมันมันบ่รู้เฮาบ่รู้ดอกเขาเจ้าอาจจะละของเขาเจ้าได้แต่ว่าเฮานั่นละบ่ได้ อารมณ์อยากเห็นอารมณ์อยากเป็นเอออยากให้คนมาเคารพนับถือเจ้าของจากว่าล่ะคนมาศรัทธาเจ้าของอยากแสดงฤทธิ์แสดงเดชอยากอ้างว่าเจ้าของฮู้นั่นเห็นนี่จากว่าล่ะ เออ แม้แต่ทั้งเขาสิเว้าอีหยังขึ้นนี่เว้าลัดเขาไว้เลยล่ะเบิ่งดูมันอวดดีจากว่าล่ะ อวดดีเด้นั่นเออแต่ว่าบ่ฮู้จักว่าเจ้าของน่ะเลวเข้าใจว่าล่ะเออบ่ได้ฮู้จักความเลวเจ้าของเด้ กำลังหลงกำลังยึดอยู่หยังนี่ ยึดหยังนี่อัตตาตัวตนเต็มๆเด้นี่ อัตตาตัวตนที่ลุ่มลึกออกไปเลยเด้นี่แต่เขาบ่เชื่อเด้ ศูนย์ขึ้นเลยเนี่ยมันนี่นี่นี่เห็นบ่เนี่ยเออถ้าเขาบ่เชื่อนี่บ้องเบิ่งเด้อมึงบ่เชื่อกูหุ่นตาตึงขึ้นเป็นผีล่ะเป็นยักษ์เป็นเปรตเป็นอสุรกายล่ะเป็นเดรัจฉานรวมอยู่ในโตผู้เดียวนี่แหละ ลองมึงเด้อมึงบ่เชื่อกูว่ะ ด่าเขาพร้อมโอ้ยพวกบาปเอ้ยว่ะแต่ของกำลังจมอยู่ในหันเด้ นี่นี่ความรู้สึกนี่มันบ่รู้โตเห็นบ่ล่ะ แต่ของกำลังจมอยู่นี่พวกบาปพวกเลวว่ะผู้นี้มันธรรมดาเจ้าของนะหันสารเลวยิ่งกว่านั้นเออคือเลวสารพัดคือสารพัดช่างอันนี้สารเลว <laughs> จากว่าละ มันละอารมณ์บ่เป็นนั่นแหละ เฮ็ดไปเบิ่งพิสูจน์อันหลายอะไรอย่างก็เออมันก็เป็นตามนั่นแหละก็เห็นตามนั่นแหละ อืมนั่นแหละ ฝึกไปเบิดทุกรูปทุกแบบ เฮ็ดไป เออ บัดนี้พ่อใหญ่บัวว่า เออถ้ามึงออกไปคิดอยู่หั่น มึงสิฮู้จักแม่มึงหยังว่าซั่น เออ เขาบ่ฮู้จักหยังเด้ว่าซั่นหังหนักกว่าเก่ามันหยังบุบาด เออ มึงฮู้เขามาแค่ในลมมันเท่านี้นึงเพิ่นว่า เออ มึงก็หามาคักแล้วตัวกูบ่เห็นว่านั่นแหละนี่เออมึงก็ไปหาเบิ่งดากเขาอยู่คือเก่าอยู่แน่ มันแม่นความเพิ่นเด้ว่ามันสารภาพได้รู้จักบ่ มันก็ยังมักอีนั่นอีนี่อยู่เอาแมงเบิดเลย มันสารภาพเข้าใจว่าเจ้าของเองฮู้ในเจ้าของเด้มันตัวเจ้าของบ่ได้เด้ อืมนั่นแหละมันยังไปมักผู้นั้นไปมักผู้นี้ถ้าเขาด่ามากอะสูนใส่เขา เออถ้าเขาย่องมากก็ดีใจขึ้นเออแนวเขาบ่รู้ก็บอกให้เขาฟัง มันธรรมดาเด้นี่อารมณ์เห็นบ่ พอใจเลยบ่พอใจ สุดท้ายว่า เออ เฮ็ดอยู่ในแค่ลมหายใจนี่กับเอาหม่องนึงเป็นเครื่องอยู่นั่นน่ะแน่ เอออย่าออกจากลมไหมเท่านี้นึงไหมบาดเพิ่นสิว่าไหม เออเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็แม่นของเพิ่นเบิด นั่นแหละ ตะกี้บ้าจังว่าล่ะ โอ้ กว่าพวกนี้อีกทางกว่าพวกนี้อีกเด้ออันพวกเป็นบ้าอยู่เด้อ <laughs> พวกหลงนิมิตอันจังซั่น ของเฮามันบ่แม่นนิมิตแบบนั่งหลับตาไปฝันเห็นดี มันเวินเวินลงมาอีหลีนี่เด้แต่ว่าพระพุทธเจ้าพุ่นบักใหญ่ลงมาเลยนี่สูงสิบแปดศอกพุ่นน่ะธรรมดาบ่คุยกันเลยพระเจ้าข้าคือกันพุ่นล่ะ <laughs> ธรรมดาบ่แสดงธรรมไปแสดงธรรมมามันก็ออกนอกแนวตัวมันธรรมดาดิพระพุทธเจ้านั่นแหละพุทธเจ้านิมิตจักว่า เป็นคือคนนี่เด้คนเฮาดีๆคือกันนี่แหละแต่สูงไงเออมีฉัพพรรังสีพร้อมเด้ ธรรมดาบ่ ถ้าไปมามันก็ทำแม่งทำแม่งแนวใดล่ะแต่ว่านี่บ่แม่นแค่เห็นครั้งเดียวเห็นเป็นพันๆเป็นหมื่นๆอันที่ว่าเห็นเป็นมานี่นะ เออเลยเอิ้นว่าจักสิว่าเห็นอยู่ตลอดก็ได้ เออ เห็นอยู่ตลอดก็ว่าได้ พังเทก็ย่างหลีกเขาฮู้จักบ่ล่ะ หลีกเทวดา หลีกเขาเด้ ตั้งแต่พี่บ้าอยู่ผู้เดียวนั่นแหละบ่มีผู้ใดเห็นนำเฮา เขาย่างเอาไปมามันหลายเขาแล้วจักกูสิหลีกไปไสได้บัดนี้เนี่ยเพราะว่ามันออกไปคิด จักบ่ก็เลยสำรวมเขามาแค่ลมหายใจ และ หลายๆอย่างฝึกไปเรื่อยๆเฮาก็สิเป็นของเฮาเองนั่นแหละ หลีกย่างย่างมาจังซี่ก็หลายขึ้นหลายขึ้นมันหลบบ่ไหวหลีกบ่ไหวนะ เออก็เลยใช้วิธีสังเกตในตัวเองหลายอย่าง นะ ที่ไหนใดเฮาออกไปคิดอยากรู้อยากเห็นมันก็เห็นไปตามที่เจ้าของคิดจักบ่จิตตสังขารเด้อเฮาคิดไว้ตั้ง ปีที่แล้วเพิ่นก็สร้างเด้ เออบาดมันได้ในระดับหนึ่งของมันมันก็เป็นขึ้นมาเอง มันบ่เป็นความจริงมันเป็นความคิดเจ้าของที่ฝังไว้แล้วมาผุดขึ้นใหม่เด้สิบอกให้เด้อลืมบ่เป็นเด้พวกนั้นแปลกอยู่เด้มันก็ขึ้นมาของมันเฮาก็เข้าใจว่าเป็นจริงล่ะ เออมีเบิดนั่นแหละ หลายอย่างกว่านี้ เออ ทางเพิ่นก็เว้าบ่เบิดดอกแล้วแต่มันสิผุดขึ้นมาให้เว้า แต่ที่ไหนใดเนี่ยคือ รวมสรุปลงแล้วคือลมหายใจ กับจุดนาลมพอละ เอาอยู่หม่องนี้เรียกว่าเอกคตาจิตเอกคตาลมเป็นผู้มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่บ่ต้องหวั่นไหวกับสิ่งใด เออแม้นสิ เห็นภาพ เห็น รูปรสกลิ่นเสียงสิมันปรากฏขึ้นที่เพิ่นว่าอุปจารสมาธิทั้งหลายล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องทดสอบทดลองเฮาทั้งเบิดนั่นแหละ แต่เฮาบ่หวั่นไหวคือเฮาบ่ไหวออกไปเฮาบ่ไปคิดนำสิ่งที่ฮู้ที่เห็นที่ได้ยินที่ได้กลิ่น เอ่อที่ได้รสชาติหยังก็แล้วแต่ เอ่อเอิ้นว่าจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ซ้ำนี้สุดแล้วเด้นั่น บ่ได้มีหยังมากเฮ็ดเอาอยู่ซ้ำนี้เด้อไผก็ดี เออทำการทำงานก็เฮ็ดได้เด้อ เอออย่าเข้าใจว่าปฏิบัติธรรมนี่มันยากอย่าเข้าใจว่าจะต้องมาเฮ็ดแต่อยู่วัด เฮ็ดได้มั่งเฮ็ดบ่ได้มั่งเด้อทุกคนที่ทำมาหากินอยู่น่ะ เออยังมีความห่วงยังมีความอาลัยในลูกในผัวในเมีย เออในทรัพย์สมบัติหรือเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็สร้าง นะเฮ็ดได้แม้วันหนึ่งหนึ่งน่ะหนึ่งนาทีสองนาทีก็สร้าง เออที่โบราณเพิ่นเว้าไว้น่ะจิตที่มันสงบดับลงแล้วน่ะ <coughs> แค่สร้างพับหูแลบลิ้นก็เป็นอานิสงส์มาก แต่จะเปรียบเทียบคำบอกพุทธเจ้าแค่เพียงแค่รัดข้อมือเดียวเนี่ยมันบ่แม่นธรรมดาเด้แต่สงบนั่นบ่แม่นสงบแบบคิดเอาเด้มันสงบอีหลีเด้ มันบึบลงอีหลีนี่นะนั่นแหละนี่ก็เป็นอานิสงส์มหาศาลแล้ว แต่ว่าเฮาก็จะเถียงเพิ่นในจังนั้นมันน้อยโพดเนาะ <laughs> มันรวมวัดลงแป๊บเดียวนี่มันธรรมดาเด้ เฮาหังว่ามันน้อยโพดเข้าข้างคนโพดนะเนาะเถียงเพิ่นในจักหน่อยเลยที่จริงกว่ามันสิรวมสงบได้นั่นบางทีเฮาก็ว่าชั่วขณะ อาจจะเป็นชั่วโมงก็ได้เด้อ แต่ว่ามันเป็นชั่วขณะจักว่าล่ะ นี่แหละที่เพิ่นว่าเพียงแค่รัดข้อมือเดียวตั้งแต่เฮาก็มาเฮ็ดจังซี่โอ้ก็น้อยโพดเพียงแค่แยกเหยียดแขนออกคู่แขนเข้าจังซี่อ่า ที่จริง ช่วงขณะที่เฮาลืมน่ะมันถึงความสงบนั่นแหมเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็มีเด้อนะแต่ว่าเพิ่นว่าเพียงแค่ช้างพับหูงูแลบลิ้นมีอานิสงส์มากว่ะ เออมันนานอยู่เด้ที่จริงนั่นน่ะแต่เฮาอยากว่าก็นั่นอีกเอาจักสองมื้อแน่นะ <laughs> เอาพอ